โอเค กลับมาดูกลไพ่ชุดนี้นะครับ กลชุดนี้เป็นกลทายใจในการเลือกไพ่นะครับ กระดาษสีขาวนี้ด้านหน้าจะมีคำทำนายล่วงหน้าแล้วนะครับ เราจะยังไม่ให้ดูนะครับ จะคว่ำไว้ตรงนี้ก่อน อันนี้คือคำทำนาย ไพ่นี้เป็นไพ่ปกติธรรมดานะครับ ผมจะทำการสับไพ่เพื่อคละก่อนนะครับ จากนั้นจะให้เลือกไพ่เป็นหนึ่งใบ ใบไหนก็ได้นะครับ ชี้มาเลยครับหนึ่งใบครับนะโอ้เลือกอันนี้
อันนี้ครับ
อันนี้นะครับ โอเค เอาไพ่ไปนี้ไป เอาไปดูก็ได้ครับเอาไปดูก็ได้จะได้จำได้ครับโอเค เรียบร้อยใช่ไหมครับ เอาวางไว้เลยครับ ได้ครับได้ ก็คือไพ่หนึ่งใบ เอาวางไว้นี่เลยครับ จะมาพิสูจน์นะครับว่าการทำนายไพ่ครั้งนี้มันแม่นแค่ไหนนะครับ เรามาดูคำตอบก่อนนะครับตื่นตื่นครับ คุณจะเลือก3ข้าวหลามตัด โอเคนะครับ ถูกไหมครับ ลองเปิดดูสิครับ ปึ้ง
ไม่ใช่ไม่ใช่
เฮ้ย
ไม่ใช่นะครับ
คุณเลือกผิดหรือผมทายผิดวะ เฮ้ย จริง เฮ้ย มันต้องเป็น3ข้าวหลามตัดสิ เอ๊ะ มันยังไงกันแน่เนี่ย จริงๆผมว่า คุณเลือกผิดมากกว่านะ นะ ผมมีไพ่อยู่แค่นี้ผมเลือกจากข้าวหลามตัด
โอ้
ใช่
What the fuck?
เฮ้ย ดูกันนะ
ยังไง ไปเลือกแจ็ค ไม่เข้าใจเลยทายผิดเลย โอเค แค่นี้จบแล้ว